สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นสูตร 2 ตัวรูดแล้วก็ 3 ตัวบนจ้าวันที่ 23 เดือน 5 65 วันจันทร์เนาะจ้ามาให้พี่ FC ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่ 20 จ้า วันที่ 20 จอยให้เด่นรูดอยู่ที่ 5 แล้วก็ 1 เนาะจ้า ผลออกจ้า 3 8 2 1 0 1 2 ตัวล่างชุด 6 ตัว 38รูดไปเนาะจ้า 2 ตัวล่าง 21 จอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าเด่น 1 รูด 1 มาจ้าซ้ายรูดซ้ายวิ่งของเขาเนาะจ้าล่างจ้า21 จ้า บน 101 01 เด่น 1 รูด 1 มาเนาะจ้าซ้ายรูดซ้ายวิ่งก็เฮาเด้งบนล่างเลยเนาะจ้า ส่วนสุด 3 ตัวก็รูดไปเนาะจ้างวดก่อนเนาะจอยบอก PPFC เนาะจ้าว่า สูตรตัวเด่นตัวรูดตัวจอยบ่มี 10 เนาะจ้าแต่ว่าจอยมาให้อยู่ในชุด 3 ตัวเนาะจ้า510 จอยบอก PPFC อยู่เนาะจ้าเนาะว่า510นี่10นี่ ตัวเด่นตัวรูดจอยบริจับคู่เนาะจ้า10ถ้า PPFC สอบสามารถนำตัดไปได้เนาะจ้าสำหรับ 10 เนาะจ้ายินดีกับ PPFC ติดตามลาวพัฒนาวันที่ 20 เนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเต็มๆบนล่างจ้า คำเตือนจ้า คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะสำหรับวันที่ 23 เนาะจ้ากับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้จอยให้เด่นรูดอยู่ที่ 1 แล้วก็ 0 จ้า เด่นรูด 1 0 1 มี 1 3 1 4 1 2 2 1 งวดก่อนออกไปแล้วเนาะจ้า 15 17 18 0 จ้า 02 03 01 ก็ออกไปแล้วเนาะจ้าเนาะคู่เด่นถ้า PPFC มักคู่เด่นนำไปเป็นแนวทางได้เด้อจ้า01 เนาะจ้าสำหรับคู่เด่นจ้า 05 07 กันจ้า กันวันนี้จะให้ 11 19 06 3ตัวจ้าถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามเนาะจ้า017 103 514 642ตัวเด่นตัวเน้นจ้า1มี13 15 17 03 07 04 3ตัวจ้า514 642อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะบางครั้งก็อาจจะเข้ามากแต่บางวันก็อาจจะเข้าน้อยเข้าบางหลุดบางเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาจอยลงแนวทางให้พี่ๆ FC ได้รับชมจ้าจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า